สวัสดีโค้งสุดท้ายของปีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวคาเฟ่คนเดียวนะคะ เราอยากไปเที่ยวคาเฟ่ในเชียงใหม่มา คือถามว่าเคยไปไหมก็เคยไปแต่ว่า วันนี้เราจะไปที่ที่เราอยากจะไปมานานมาก วันนี้เราจะไปคนเดียวนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้เราขี่รถขึ้นดอยให้รอดด้วยนะเฮ้ยแต่ช่วงนี้เชียงใหม่แบบอากาศดี อากาศเย็นสบายมากแบบ ขี่รถคือแบบฟินแน่นอน วันนี้เราต้องมีความสุขมากๆแน่ๆ งั้นเดี๋ยวเราขอเอา รถไปทำธุระไปแบบไปเช็คระยะอะไรพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขี่ขึ้นดอยกัน Merry Christmas อีกครั้งนะคะ
ทุกคนแล้วเราก็ขี่รถมาถึงจนได้ <laughs> เราหลงขึ้นไปข้างบนเกือบถึงโป่งแยงเลยอะโคตรไกลแล้วแบบ ในซอยอันเนี้ยมันไม่มีป้ายหรือมันมีแล้วก็เราไม่เห็นก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าป่ะ นี่อันนี้มันมีที่ให้ไปนั่งฝั่งนู้นด้วย แต่ว่า เขาไม่ให้นั่งมั้งเขาบอกว่าขอรบกวนอย่านั่งใต้สะพานเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอาจจะย้ายมานั่งแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่คงแบบน่าจะนั่งกินไม่ได้ หรือว่าเราจะเดินไป จะเดินไปนะเราเดินไปไหม เอาป่ะเราเดินไปกันดีกว่า ตัดสินใจไม่เดินละกลัวตกน้ำอ่ะเดี๋ยวแบบ ถ่ายรูปอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันแบบดูดิมันน่ารักมากเลยดูฝั่งนู้นดิ มันจะเป็นที่นั่งเห็นปะ นั่นแหละที่นั่งเนี่ย เออ อันนี้ก็น่าจะนั่งถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ถ้าแบบน้ำก็ ลำน้ำอันนี้เราไม่แน่ใจอะว่ามันคือน้ำอะไร แต่ว่ามันใสอยู่นะ เห็นเมื่อกี้พี่เขาลงไปเล่นด้วย นี่ โอ้ยได้มาแล้วคือแบบฟินมาก ขี่เองมาเองค่ะ ได้มาแล้ว อยากมามาก มองขึ้นไปก็จะเห็นแบบเป็นพวกป้ายเขาประดับไว้นะคะ ดูดิฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งถ่ายรูปชิลๆน่ารักมากเลย ตอนแรกบอกว่าจะไม่เดินข้ามมาใช่ปะ เอาข้ามมาเฉย ดูดิ จะเป็นแบบสะพานด้านบน ข้ามมาได้นะคะ แต่ว่าเดินก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เดี๋ยวหล่นน้ำไป นี่ตรงนี้สวยมาก แบบ อะไรอะ Essential Item for Wild Camping นะคะ ก็ครั้งหนึ่งเราก็อยากฝันว่าเรา <laughs> เอาใหม่ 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 ครั้งหนึ่งเราก็ฝันนะคะ ว่าแบบเราอยากจะไปแคมปิ้งอะแบบเนี้ยเห็นปะมันจะมีแบบพวกอุปกรณ์แคมปิ้งอะไรพวกเนี้ยเราก็ชอบดูนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีแต่ว่าสักปีหนึ่งอะเราจะต้องมีโอกาสไปให้ได้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็น่าจะกลับเลย เพราะว่าวันนี้โอเคเรา บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจมาแล้ว สวยมากทุกคน อร่อยด้วย เค้กอะเค้กอร่อยมาก เค้กเนื้อฉ่ำมากแบบ เฮ้ย the best ฉันจะกลับมาอีกอะไรอย่างงี้ ยังไงก็ต้องกลับมาแหละ เพราะว่ามันเป็นดอยเดียวที่เราขี่ขึ้นได้นะตอนนี้นะคะ เราขี่มาคนเดียวนะคะ เฮ้ยชอบ รักที่นี่ เดี๋ยวเราขอไปเดินดูรอบๆต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันก่อนกลับ ไปแล้ว ดูดิมันแสงสวยมากเลย อันนี้แบบเป็นคริสต์มาสนะคะต้นคริสต์มาสที่เขาประดับประดาบนสะพานเอา <laughs> มีน้องด้วยขอโทษค่ะ สวยมากทุกคนดูดิ นี่แสงมันสวยมากเลยอ่ะ แบบใครมาถ่ายรูปตรงนี้ โอเคเลยเนี่ย อ๋อหลับเหรอลูก นิ่งกิ๊บเลย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมากเลย ดูดิมันหลับ สุดท้ายก็มาจบที่ หม่าล่าอยู่ดี ซื้อแบบกลับบ้านนะคะ ไม่ได้นั่งกินที่ร้านเพราะว่าร้านมันมีแค่นี้ ตรงนั้นมันยังไม่เปิดอะตรงเนี้ย ปกติมันนั่งกินได้นะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนร้านแบบปรับปรุงขยายอะไรเงี้ย เราก็ซื้อเป็นด้านหน้าร้านไปกินก่อนแล้วกัน หน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ตรงสันพยอม ใช่ใช่ เลยถ้ามาจากฝั่งกาดสามแยกอะมองซ้ายตลอดเลยเลยวัดมานิดนึงก็จะเจอร้านอยู่ข้างๆ อยู่โครงการเดอะสกายล็อกเก็นนะคะ